สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะครับผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั๊มผู้ติดตาม iG นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างขวามือตรงนี้ได้เลยนะฮะก็สมัครสมาชิกฟรีนะครับผม หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะครับผมหน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ตัวหน้าเว็บด้านนี้นะครับผมมันจะเป็นแจ้งข้อมูลการใช้งานตัวโปรแกรมของเรานะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาหาคำว่าหมวดหมู่และบริการตรงนี้นะครับผม ก็ตัวหมวดหมู่นี้ก็จะเป็น แพลตฟอร์มนะผมที่เราสามารถใช้บริการปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม YouTube TikTok iG Twitter นะผม ก็เว็บ เค เอ็ม ก็ได้รวบรวมมาครบหมดเลยนะฮะเทเลกง Telegram เรามีหมดนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นบริการแนะนำของ iG ตัวนี้นะผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วเราก็ไปที่บริการกันต่อเลยฮะ ในตัวบริการนะผมก็จะรวบรวมโปรแกรมให้เรามานะครับผมก็จะมีโปรแกรมครบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มผู้ติดตามนะฮะ หรือจะเป็นปั๊มยอดไลค์นะผม ก็จะมีแจ้งให้เราหมดเลยนะผมเราสามารถมาเลือกใช้งานกันได้นะผมผมก็จะเอาเป็นปั๊มผู้ติดตามนะผม ช่วงนี้นะผมชอบใช้ตัวนี้นะผมเป็นปั๊มผู้ติดตาม iG นะฮะ ทำงานเร็วนะผมตัวนี้แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะผมแต่เขาจะไม่รับประกันนะฮะว่ายอดจะลดลงเท่าไหร่นะผมส่วนใหญ่ยอดลดลงไม่มากนะผม ตัวนี้จะยอดลดลงประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะฮะ แต่ถือว่าคุ้มกับราคามากเลยนะผมสิบเก้าบาทได้ หนึ่งพัน คนเลยนะอันนี้ หลังจากที่เราเลือกโปรแกรมได้แล้วนะครับผมก็ให้เราไปเลือก ตัว นี่ครับผม iG ที่เราจะใช้งานนะฮะ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับผม หลังจากที่เรากดคัดลอกลิงก์มาแล้วนะผมก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกปริมาณได้เลยนะครับผมก็ผมก็จะเลือกที่ หนึ่งพัน เลยนะครับผม ก็ค่าบริการแค่เพียงสิบเก้าบาทนะครับผมก็ตรงตามที่เขาแจ้งราคาไว้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็กดสั่งซื้อครับผม พอเรากดสั่งซื้อนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าแรกนะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นใบเสร็จของเรานะฮะอันนี้ ถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะผมก็แปลว่าตัวโปรแกรมนะผมเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะเป็นแจ้งเป็นข้อมูลการใช้งานตัวโปรแกรมนะผมให้เราทั้งหมดเลยนะฮะว่าเราเลือกบริการอะไรไปนะผมลิงก์อะไรปริมาณเท่าไหร่ราคา ยอดคงเหลือนะครับผมมันก็จะแจ้งทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนเลข ไอ ดี ตัวนี้นะผมมันก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปแจ้งกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บได้นะครับผม ก็ไปที่แถบเครื่องมือด้านมุมขวาบนตรงนี้นะผมก็จะมีนี่นะฮะติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะ add ไลน์ที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผม ก็สามารถใช้ได้ทุกช่องทางเลยนะฮะสำหรับกรณีที่เกิดปัญหานะครับผม แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการปั๊ม ผู้ติดตามของเราแล้วนะฮะที่เหลือเราก็แค่รอยอดเด้งนะครับผมก็ให้เราไปดูที่ iG ของเราได้เลยนะฮะ แปดพันเก้าร้อยห้า คนนะครับผมของผมตอนนี้นั่นไหนผมลองรีดูสักรอบหนึ่งนะครับผม ขึ้นมา เก้าพันสี่ร้อย กว่าคนแล้วนะฮะ ก็สำหรับผู้ติดตามนะผมตัวนี้นะถือว่าขึ้นไวมากๆเลยนะผมแล้วก็ได้ยอดเยอะมากๆเลยด้วยนะผมในราคาแค่เพียงสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมก็จะเหมาะมากๆเลยนะผมสำหรับการ ปั้น iG นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะมันค่อนข้างจะเนียนเลยนะผมเราสามารถปั้น iG ขายได้กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ลงทุนไม่กี่บาทนะผมเราก็สามารถเอาไปเก็งกำไรกันได้นะอันนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับผม แล้วก็ตัวโปรแกรมนี้นะครับผม เอ ไอ ของ iG ไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะครับผม ผมใช้งานมานานแล้วนะฮะก็ไม่มีการบินการอะไรนะครับผม รวมไปถึงตัวปั๊มไลค์ด้วยนะผมก็ผมก็ปั๊มไลค์มาทั้งนั้นเลยนะฮะตรงนี้ ก็ยอดไลค์ก็ขึ้นมาไม่มีลดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ